เขารู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดนี้แล้ว เขาคือใครแล้วก็เจ็บปวดเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดหน่อยนะคะ เขาคือใครแล้วก็เจ็บปวดในเรื่องอะไรนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณหรือว่าคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เป็นคนดุเด็ดขาด มีแนวคิด มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณและเขานะคะ มีเรื่องมีปัญหามีประเด็นที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกันเอง หรือว่าบางคู่อาจจะเกิดจากคนรอบข้างคนรอบตัวพูดอะไรหรือทำอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มีปัญหามีประเด็นมีความไม่เข้าใจกัน แล้วเขาขีดเส้นให้คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง บังคับคุณหรือจำกัดห้ามให้คุณทำอะไร จนความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มีปัญหามีประเด็นกัน เขานั่นเองคือคนที่ได้รับบทเรียนนั้นแล้วนะคะ การไม่ไว้ใจการไม่เชื่อใจ เชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อคุณ หรือว่าอาจจะตัดสินใจเองโดยไม่ฟังความคิดเห็นของคุณ เขาคือคนที่ได้รับบทเรียนจากการกระทำของเขาจากความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ